ทูน่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละนั่นแหละ ตัวที่สามครับ
เรื่อยๆเรื่อย
ไม่ต้องรีบนะครับทูน่าไม่ต้องรีบอีกแล้วเอาไม่ต้องรีบไม่ ต้องแล้วครับ
ใจเย็น
มาแล้วนะครับปลาตัวแรก
ตรง
ครับ โยกปั๊มโยกปั๊มเรื่อยๆครับไม่ต้องเพิ่มเบรก เดี๋ยวก็ขึ้นเอง เดี๋ยวมันเหนื่อยมันขึ้นเอง
อย่างนั้น
จิกต่อเลยครับเพื่อนๆจิกต่อเลยมีปลาครับ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับนั่นแหละปั๊มโยกปั๊มโยกครับเรื่อยๆน่าจะเป็นโฉมนะครับดูทรงแล้ว ไม่โฉมก็สละครับ อ่าหยิบสวิงให้เพื่อนหน่อยครับ อยู่อยู่ใต้ล่างนะครับหยิบหยิบสวิงมารอเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วปลา ปลาลอยแล้วอุ้ยแชร์คำครับเฮ้ยอะไรกระมงกระมงป่ะ
วงทะเล
อ่ะตักตักเลยครับโอเคโอ้โห ยอดครับ เดิมได้สวยครับแต้มแรก อ่าหยิบปลาโชว์กล้องหน่อยนะครับ หล่อๆเลยครับหัวเรือเอาก่อนแล้วนะครับ โอเคนะ อ่ะจับหางชูมาหน่อยครับ มี gripper ไหม gripper ก็ได้
มีมีครับ
นี่นี่กินี่ครับ gripper อยู่ข้างๆนี่ ระวังปลาสะบัดนะครับ อ่าใช้ gripper ดีกว่า อ่าโอเคเอา gripper เอา gripper หนีบอีกทีนึงครับ โอเคยื่นยื่นมาครับ โอ้โหปลาตัวแรกเป็นของเขาไปแล้วครับรอๆเลยครับแต้มแรกมาแล้วโอเคครับ ตามกันต่อนะครับ ตัวแรกมาไว ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์เก้านะครับ ก็วันนี้มากับแก๊งวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นวัยทีนพา หนุ่มๆมาจิกกันนะครับ มากันสามคน โอเคก็แต้มแรกมาแล้ว กระมงตาแดงเปิดประเดิมด้วยกระมงตาแดงสวยๆเลยเรามาตามลุ้นกันต่อนะครับ อืม
สละวางปะ
ทำไมมันตื้อไปแล้วอ่ะ ปลาใช่ไหม
อ๋อแน่นอน
ออกเลยครับปลาใช่ไหม
ไหนบ้างอัดเลย
เอาลอยแล้ว โอ้โหเก๋าครับ
โอ้โห
เก๋าขึ้น
เก่าแท้
ต่อเท่เหรอ
ขอคลิปหน่อยขอคลิปหน่อย
สวย
โอเค
ใช่ไหมครับเก่าใช่เก่าแท้ไหม
ใช่ครับ
เออต่อเท่จริงด้วย
ว่าแล้วทำไมมัน ดึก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 แล้วมัน โอ้โหนี่
ว้าว
ประเดิมแต้มแรกด้วยปลาเก๋าครับ นะครับ ประเดิมแต้มแรกด้วยปลาเก๋านะครับ โอเค เก๋าไซส์สวยๆเลย โลนึงได้นะเนี่ย สวยครับสวยงาม แต้มแรกมาแล้ว
ทูน่าเหรอ
โอเค ตีใส่เลยครับ ตีใส่เลย อะไรวะ เออมันจะมาเอาของผมวะนะตรงเมื่อกี้อ่ะ โอ้ย เก๋าอีกแล้วครับ เก๋าทั้งวันเปล่าเนี่ย แต้มแรกก็เก๋าแต้มที่สองก็เก๋าอีกแล้วครับ ตุ๊กแก กี้ทูน่าเนาะ
เออทูน่าโดดข้าม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปใกล้ๆมันก่อน ครับ โดนแล้ว โดนแล้ว ตัวอะไรมาดูกันนะครับโดนแล้ว โดนแล้ว
เอาสวิง
อุ้ยอุ้ย
ติดสายด้วย
เอาเอาโอเค ขอสวิงหน่อยครับ
สวิง
โดนแล้วตัวอะไรมาดูกันนะครับ
ต้องเล็กต้องเกี่ยว
โดนแล้วโดนแล้ว
ใส่เหยื่อใหญ่ทิ้งไว้ด้วย
เล็กใหญ่กินครับของผมสามสิบยังกินครับ ตีใส่เลยครับ โอ้โหอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ปลาอะไรมาดูกันนะครับมาลุ้นกันนะครับ
สวยมาก
วนแล้ววนแล้วขอสวิงหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมตักเองก็ได้
ทูน่าทูน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
อยู่
เรียบร้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตีต่อเลยตีต่อเลย อือหือ เหยื่อลงปุ๊บเอาเลยครับ นี่ครับ โหเลือดอาบ
กัดไหม
นี่ครับ รีบ
สวยเลย
ตัวที่สองมาแล้วครับ ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเรามันหมดแรงครับ เดี๋ยวเรามันหมดแรง ห้ามเพิ่มเบรกนะ เดี๋ยวเรามันหมดแรงก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลี้ยงไว้เบรกอ่อนนิดนึงเบรกเบรกอ่อนนิดนึง เดี๋ยวผมตักให้เดี๋ยวผมตักให้เลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อน ไหนผมขอสวิง โอเค นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องเพิ่มเบรกนะไม่ต้องเพิ่มเบรก เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เดี๋ยวมันก็หมดแรงละ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อ่ะขึ้นแล้วมา โอเค เอา
เรียบร้อย
ตัวที่สองครับ โอเค
เลือดอาบ
ได้อ่ะเดี๋ยวผมทิ้งให้ ได้เข้ากล้อง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาให้นะไม่ไม่ต้องไม่ต้องอยู่เฉยๆครับ ผมปวดให้ผมปวดให้
ซัดผิวน้ำนี่
อ่ะ เอา gripper ถือแล้วก็ชูชูกล้องหน่อยครับ ซัดผิวน้ำเลยครับ ฝูงนี้กัดเดี๋ยวเดี๋ยวเราไล่ใหม่ กัดมันกัดฝูงนี้มันกัด โอเค นี่นะครับ แต้มสองนะครับ อ่าโอเคครับ อ่ะขออีกขออีกขออีกรูปนึง ไม่เห็นหน้าครับ อ่าโอเคครับตัวที่สามครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ไม่ต้องรีบนะครับทูน่าไม่ต้องรีบ
ๆแรกๆมันไม่ค่อยมีแรงแต่พอมาข้างเรือปุ๊บมันวิ่ง
ห้ามเพิ่มเบรกนะครับ ใช่
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่มเบรกนะครับ เอาเอาตัวนี้ใส่ลังไว้ก่อน มันลื่นมันลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้มเอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดให้อ่ะโอเค ใส่ฝั่งนี้ครับใส่ฝั่งนี้อ่าโอเค แต้มที่สามครับยังอยู่นะครับยังอยู่ใต้เรือนะครับ
อะไร ไม่ใช่นะเอ้ยไม่ใช่เหรอไม่ใช่อุ้ยอะไรวะ
ใช่ไหม ปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยสละสละ
มามาไม่ต้องรีบมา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 นี่
สละ เฮ้ยอยู่ใต้เรือเหรอ
มามาหาผม
อืม
อยู่ข้างหน้า
บางใต้เรือมีเชื้อเปล่า
โอเค ผมผมไม่ได้เปิดหมวดไอ สแกนไงกำลังวิ่งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเทให้แป๊บนึง
แปลว่าไล่ไล่อยู่เขา
ตึงตึงตึงไว้ตึงไว้ ตึงไว้ตึงไว้ อ่ะ gripper ครับ gripper หนีปลาเลย อ่านี่นี่ อ่าอีกคนนึง กดปลาให้เพื่อนหน่อยครับ นั่นแหละปลดตรงนั้นปึ๊กเลยเดียวโอเค อ่ะเข้ากล้องหน่อยครับปลาเข้ากล้องหน่อยอู้โดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วท้ายเรือโดนอีกแล้ว
อุ้ยโดนโดน
โอ้โห
พี่แซงอยู่ไหน
ยื่นมาครับ โอเคหล่อๆเลยครับหล่อกว่านี้ก็มาริโอแล้วครับ
อุ้ย
โอเคโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเอา
นั่นแหละ โดน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เบรกเบรกอ่อนๆหน่อยนะครับ
เฮ้ยปลาอยู่ใต้เรือ
อือหือ
ปลาอยู่ใต้เรือ
ปลาอยู่นี่ครับโอ้โห
ไปหาตั้งไกล
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอมือหมดแน่ก่อนโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหยื่อคืนให้คนนี้ก่อน สนุกสนานครับนี่แหละมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้พาไปท้ายเรือเลย จะได้ไม่เกะกะเพื่อน
นาน
ขึ้นมา ลุกขึ้นมาโอเค มานี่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 ทำวนนี่เลย
ไปได้แบบนี้
gripper หน่อยครับ
แล้วอยู่
มีไหมโอเค เดี๋ยวขอเข้ากล้องหน่อยนะครับ
ต้องรอเป่า
อืม มา ยืนมา
ตาม ตาม
ต่ำๆหน่อยครับหัวสูงเหลือเกิน คนตกปลาทำไมตัวสูงจังครับโอเคยื่นยื่นมายื่นมา โอเคครับ สุดจัดครับโดนกันรอบลำนะครับโอ้โห บอกแล้วเรือสไตล์เก้าหมานครับ ใครอยากสนใจอยากตกปลามันๆแบบนี้ก็
ทั้ง gripper เลย
ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเรือสไตล์เก้ายินดี บริการทุกท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวปวดเหยื่อก่อนเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ลาก
ผมว่าไม่ใหญ่นะ
ลากคอมขึ้นมาใหญ่ไม่ใหญ่ก็ปลา ชาคอมขึ้นมาอุ้ย
โอ้มีเก๋าด้วยครับ
เก๋าครับ เอาโชว์กล้องหน่อย หนีไม่พ้นไอ้เก๋าครับ อ๋อกล้องอยู่นี่ ร้องร้องอะไรไม่รู้ร้อง
โอ้โหสาย
ไปหมดเลย
ปิดเลยนะครับ
ติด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 โอ้โหเชื้อเต็มจอหมดเลย
โอ้โห ของแท้เลย
อะไรครับ นั่นไงโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วสับเอาเอาเอาขึ้นมา หลุด หลุดแล้วก็จัดใหม่ หมายเด็ดประเทศไทย
ได้เรือ
ไปเรือเลย อัดขึ้นมา อัดขึ้นมา นั่น
อืมอุ้ย
นั่น
อุ้ยสากไอ้เหี้ย
ปลาอะไรครับ
สลิงสลิง
เร็วเร็วเร็วรีบยกขึ้นมาเร็ว ยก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 ฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้นเลยนั่นแหละขึ้นข้างเอ้ย
แอบใส่สลิงผมนะ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย ไอ้สากครับ
ตามมาด้วยตามมาตะกี้ตัวนึง
อืม
แต่ตัวแรกไม่ใช่ไอ้สากใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
ไม่ ไม่น่าใช่นะ
สากไม่เอานะ โอเคนะครับเราก็ตามลุ้นกันต่อนะครับเวลายัง อีกเยอะ โดนอีกแล้ว
ทำไมไม่ค่อยวิ่ง
เฮ้ยปลาดอ ปลาดอมีปลาดอต้องมีอินทรี มีปลาดอต้องมีอินทรี
ตอนนี้เอาไหม
โอ้หน้าเรือโดนอีกแล้วหน้าเรือโดนอีกแล้วท้ายเรือ โอ้ยโดนอินซีแล้วครับแบบเนี้ย ไม่ต้องรีบนะครับ
ไม่ใกล้ไก่ก็ทูน่าเนี่ย
เอาเลยครับ โอ้โหแค่ไก่แน่นอน
ผมว่าแข้งไก่ใหญ่ เออแข้งไก่ใหญ่จริงด้วย
โอ้โห
เฮียมึงวิ่งขนาดนี้เหรอวะ เฮ้ย
อือหือ กูไม่ชักแม่งแล้วงง
อย่าชักเลยตัวใหญ่ขนาดนี้ผมว่าตีก็กิน
นะครับ
โอ้แข้งไก่ใหญ่เฮ้ยทูน่าวะนะทูน่า
ทูน่าหรือเปล่าปลาโอ
เฮ้ย เฮ้ยปลาโอทูน่าจริงด้วยเฮียทูน่าอีกแล้ว
ปลาโอไหม ปลาโอ
เฮ้ยทูน่าเฮ้ยแข้งไก่หรือทูน่าวะ
ปลาโอปลาโอ
สรุปปลาอะไรสรุปปลาอะไร
เฮ้ยปลาโอ
ปลาโอ
ปลาโอปลาโอปลาโอ
ปลาโอทูน่าทูน่าปลาโอ เฮ้ยฝูงปลาโอ
ตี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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวเมื่อเช้าเลยนี่หว่า
เอ้ยสวิงสวิงนี่เอาสวิงเอ้า สวิงโอ้ยอย่าดึงฝั่งนั้นดึงฝั่งนี้
เอาเร็วเร็วเร็ว
สวิง
เร็วมันหมดแรงแล้ว
อืม
เฮ้ย สับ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 กินเลย
นี่ตีไปเลย
กัน
มันต้องอย่างนี้
นี่เจอปลาโอทั้งวันแล้ว
อยู่นี่แหละเดี๋ยวมันมางั้นอ่ะ
ทีมันรอตีสวนมากเลย
โดนอีกแล้วข้างหลังโดนอีกแล้ว ปลาอะไรครับ
ไม่ใช่หือ
ไอ้ดอไอ้ดอปลาปลาดอเอามาโชว์กล้องหน่อย มีดอก็ต้องมีอินซีปลาดอตัวเบลอเลยครับ ขึ้นยืนหัวเลยครับคนข้างหน้า ปลาอะไรวะ ไม่เถียงเลย เอ้ยอย่าบอกนะไม่เอาตำแหน่งแชมป์ปลาดอนะ
ไม่น่าเหลือ
โอ้โห ปลาดอจริงๆครับ มาหาอินซีนะครับดู ออกสาออกมาโคตรไกลเลยครับออกมาหา ออกมาหาอินซีแต่ได้ปลาดอ อือหือ อืม ปลาอะไรครับ
ปลาโด
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย แชมป์ปลาดอนะครับนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชูมาทางนี้นะครับ
ต้องช่วย
ใช่ ไหนๆคุณก็เป็นแชมป์ปลาดอแล้วอันนี้น่าจะตัวที่สิบของเขาแล้วนะครับ ผมผมไม่ได้พูดเล่นนะครับว่าเขาเซียนปลาดอจริงๆครับเต็มถังแล้ว เนี่ยตัวใหญ่มาก เต็มถังเลยครับ เรามาชมกันนะครับว่าตัวอะไรอะไรนะครับตัว
นี่จะวิ่งอยู่ไม่ใช่หรอก
วิ่งอยู่
ไม่ใช่ปลาดอหรอก เอ้ยสากแน่เลย
นั่นแหละยาว
สาก
สากป่ะ
ดอยักษ์
ปลาอะไรอ่ะ
สาก สากครับสาก
สากใช่ไหม นึกว่าดอยักษ์เพื่อนหน้าเสียหมดเลย รีบยกเลยโอเคอ่ะคือปลามาทางนี้นิดนึงครับ โอเคครับนี่ สากตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ไม่ใช่ปลาดอนะครับ ปลาอะไรครับเอามาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยครับอ๋อน่ามีวิ่งมีวิ่ง ไม่ใช่ครับผมว่านะครับ ผมว่าน่าจะอินซีครับ
สาธุ
โอ้โห
ปลาสากเนี่ยปลาสากฝูงมันสากเออนี่ฝูงเข้าฝูงแล้ว
อู้นะโดนโดนครับโดน โดนคู่ครับโดนคู่ครับ เอาอัดครับ
เอ้าหลุดโอ้
อ้าวคนนี้หลุดอ่าดูของคนนี้ต่อ
ดอดอยักษ์
เฮ้ยสากครับมานี่มานี่เดี๋ยวผมเอาให้เดี๋ยวผมเอาให้ปลาสากครับปลาสาก โหดูเชื้อครับ
โอ้โหเชื้อเต็มเลย
ไปทำห่อหมก
อือหือมา
เชื้อเต็มเชื้อเต็ม
โอ้โหอย่าพึ่งนะครับอือหือสุดจัดครับ ยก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 ไว้ยกไว้ยก อือหือ ปลดแล้วครับผมถือให้ นี่ครับ
อู้เต็มเลย
นี่ครับดูครับ ปลาดอของเรานะครับ ปลดแล้วครับ
ว่า
บิดขึ้น อ่าโอเค ไอสากใส่ถังนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โหไอสาก ที่ดูบีบท้องขนาดนี้แม่งยังไม่ตายอ่ะ อืม นี่ครับเต็มถังครับ โอ้โหดูเชื้อดูเชื้อครับ โอเค ลุยกันต่อครับลุยกันต่อหรอกไอ ไอสากครับ
สากมันหลอกเนาะ
เข้ามาถึงข้างในยังมี ปลาดออยู่ก็ไม่ใช่แล้ว ก็โอเคนะครับ ก็ เราเดินทางมาถึง ฝั่งแล้วนะครับ ก็ พอได้สนุกสนานนะครับ ก็วันนี้ก็ จบไปอีกหนึ่งทริปนะ ต้องขอบคุณน้องๆแก๊งวัยรุ่นมากๆเลยนะครับนะครับสามคนนะครับ ฝีมือไม่ธรรมดานะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ผลงาน ครับ โอเคนี่ปลารวมของเรานะครับ พอได้สนุกสนานนะครับ โอเค โอเคทางไงก็ต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ เจอเจอกับผมใหม่ได้ทริปหน้านะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ